พี่น้องหอมในสวนหัวใหญ่ๆสวนข้างบ้านปลูกหอมได้หัวมาเริ่มเลยจ้ายังสวยเลยนี่ เก็บไว้กินพี่น้อง หอมบ้านจ้าปลูกเอง ข้างบ้านก็งามเลยจ้ะพี่น้องมึงดูหัวแดงงามงาม หัวยังสวยเลย ผูกไว้จ้ะผูก แล้วก็สิห้อยไว้กิน ตามประสาบ้านนอกปลูกผักกินเองค่ะพี่น้องหัวเบิ่นก็งามอยู่เด้ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเอามาขายเพิ่นฉีดใบจังซี่จ้ะเอายาฉีดใบให้เพิ่นให้ใบแห้งแล้วเพิ่นก็ผูก อันนี้บ่ใส่ยาจ้ะพี่น้องมันก็สิเป็นสดๆแบบนี้ เขาเจ้า ปลูกขายเขาก่อนสิเก็บเขาเจ้าฉีดเอายาฉีดใบให้แห้งเนาะ อันนี้บ่มียาจ้ะธรรมชาติเขียวๆเลย เก็บมาเป็น <laughs> เก็บมาอย่างหลายเลยจ้ะ เอาอันนี้ตัดแล้ว เก็บผักในสวนมามัด
นี่จะใส่ต้มไก่หมดเลย
มีไฟใส่ต้มไก่พร้อมโอ้ย นั่งกัน
มันยังมันยังสิถอดเห็นเบิดยอดเห็นหัวใหญ่ๆ
เนาะ ลงหัวพ่อแล้ววะติ
อืม
อันใดที่บ่ท่านยอดบ่ท่านเหมือนลงหัวบ่ท่านพ่อแต่ยังลงได้อีก
อืม มันยังลงหัวอีกอยู่
อ่า อ่าเก็บไป เก็บหอมไว้กินจ้ะพี่น้องเก็บหอมในสวนข้างบ้านนี่จ้ะ ถ่ายของ <laughs> บางหันปฏิไปถ่ายตอนเก็บแดด ส่องโทรศัพท์ขาวเลยไปถ่าย อย่างงามเลย เก็บหอมไว้กินกันจ้าผักลงหัวแล้วก็เก็บไว้ผูกไว้จ้ะพี่น้องเพิ่นก็สิใบเขียวๆอยู่ ที่เขาเจ้าปลูกขายเขาเจ้าเอายาฉีดใบให้ใบเพิ่นให้
ยาขายาเราฉีดอ่ะ
เจ้
แม่เออ
เพิ่นเอายาฉีดใบให้ใบแห้งเนี่ยจ้ะแล้วเพิ่นก็ม้วนม้วนม้วนเป็นมัดมัดกำกำไปขาย
ยาขายาจุ่มใต้น้ำจุ่ม
เออ แต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติพี่น้องนี่บ่มียาค่ะบ่แรงบ่ได้ฉีดหยัง มีแต่ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวจ้ะหัวใหญ่ๆ โอ้ยโทรศัพท์ เอาออกในปังโทรศัพท์ <laughs> ขี้ดิน หอมหัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ผูกแล้วก็สิเอาแฟนไว้ให้เพิ่นเหี่ยวเองเนาะ สิได้อยู่ได้ดนบ่
ที่โดน
เขาเจ้ามาขายตั้งเถื่อกันก็เน่า เถื่อก็อยู่บ่โดนเด้มันรีบ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเองนี่เจ้าว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งหัวงามงาม ถอนมาว่าหันถอนมาแต่ ข้างบ้าน สวนข้างบ้าน ขี้ดินเต็มเลยมาเคาะจักหน่อย
คันบ่อั่นมีแนวปลูกก็สิไปเอาหอมมาลงไว้อีกล่ะตากแดดตากดินไว้ก่อน
ปลูกก็ได้กินเดียวเนาะ เอาหอมบัวมาเออหอมแบงมาปลูก
กิโล
ปลูกไว้เลาะๆหัวยามเราเฮ็ดข้าวเราจั่งบ่ได้
โอ้ยสิว่าสิได้เฮ็ดข้าวนะปลูก
นี่ ผักยังงามเลย ปลูกเองกินเองใช้ปุ๋ยขี้วัวจ้ะพี่น้องบ่มียาพิษบ่มีสาร
มันจะปลูกขี้ม่วนล่ะ
ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียว งามมากเลย หัวใหญ่ค่ะ ปลูกไว้อีก ปลูก เก็บหอมจ้า เก็บหัวหอมไว้กิน ตอนปลูกก็เก็บใบกินจ้ะพี่น้องนี่แกะขี้ตากิน หัวก็เก็บไว้ <laughs> หัวบ่ถอนแพงไว้
เก็บไปกินบ่
เก็บกินใบทุกวัน ตอนนี้ถึงเวลาเก็บหัวก็เก็บหัวไว้กินจ้ะพี่น้อง ปลูกผักก็ต้องซื้อผักกินและปลอดภัยต่อ สุดีต่อสุขภาพ <laughs> บ่ต้องมีสารหยังเนาะ สารพิษเนาะ แต่เบิ่งมันสิอยู่ได้โดนปานใด ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ หอมงามๆจ้า เอาเนี้ยแต่อยู่เทียงหน้าสิ พี่ได้ยินเสียงแก้วเจ้า
จากคนหลายหลายอยู่จังนะ
ติสิไปเบิ่ง <laughs> ชุมนุมอีหยังกัน
เขาพากันเฮ็ดอีหยังวะ
เขาอย่างกลับมาจากไอ้ บ้านสำโรง
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ชีวิตบ้านๆจ้า ปลูกผักกินเอง หอมหัวใหญ่ๆ <laughs> หอมหัวใหญ่ๆ เลือกมาอย่างวะ
อยากให้เบิ่ง
เอาเรียกให้เบิ่ง ปลูกไว้ ปลูกกระเทียมมาท่านเด็กขึ้น อันนี้ยังไม่โตเต็มวัยจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ถอนมา อันนี้ยังบ่โตดี
มันมีอยู่สามต้นเด้อละเมียใช่ไหม
มันยังสิ ใหญ่อีกอยู่บ่เนี่ย
อืม
อันนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะคะ นี่ติดมา เดี๋ยวเอาไปกิน อันเอาแฝนไว้กินนานๆจ้ะ ใบก็ตัดออกทำส้มผักได้นะคะ ถ้าเราปลูกเองสามารถกินได้ทุกส่วน ใบนี้ก็ตัดตัดแล้วเอาไปทำผักส้มส้มผักคั่นคั่นส้มผักจ้า <laughs> คั่นส้มผักกิน กินได้ทุกส่วน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยา ผู้ลางคนกินหอดรากรากผักเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้หอมยังบ่ทันใหญ่เต็มที่เลยจ้ะ แต่ว่าอันนี้แก่เต็มที่ แดงๆหัวใหญ่ๆป่อมๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม บ่เห็น ถ้าปลูกก็ได้กิน แต่ก่อนบ่พากันเฮ็ด พี่น้อง
ปีก็เอาไว้รอดต้นกล้วยนั่นล่ะเดือดเดือด มันสีตัวงามมันสีตัวไหนงามแบบเดียวกับมือนี่
ผักในบ้าน หวานในสวน มีทุกอย่าง
อ้ออ้อมหน่อย
คุ้มค่าแหละสองแม่พุ่น
ได้กินน่องงัวแล้วตอน
เออ
พี่น้องชีวิตชาวบ้าน ปลูกผักเลี้ยงวัว
ออกเย็นน่ะ
ปลูกผักเลี้ยงวัว
ว่ามันใส่เหมือนเหรอยาย
เฮ็ดนาชาวบ้าน ปลูกผักไว้กินเองเฮ็ดนาก็ไว้กินเอง <laughs> ข้าวเต็มเล้า พูดอะใส่ฝุ่นแผ่นบักใหญ่ขี้งัวเป็นก้อนๆเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ย้านเค็มคือ คือบ่อนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดเด้เขาเจ้าย้านเค็มเอาไปหมักเอาไปแช่แต่บ้านเฮานี่สดๆเลยจ้ะพี่น้องเอามาจากคอกก็ใส่เลยจ้ะนี่ ขนมาจากคอก ไปแอบดูผักไอ้อสมแม่นบ่แม่ใหญ่เจงว่าอยู่หลังเรือนเขาไอ้นางไหม
เออ
หลังคอกงัวไหม
เออ
เพิ่นปลูกหลายๆเด้
ทางอสม
อืม เขาเจ้าปลูกขายบ่
มันก็ปลูกไว้ถ้ากิน
ปื๊ด <laughs> คือปลูกหลายคัก
นี่ด่าไฟเพิ่น
อ๋อลูกไฟเพิ่นปลูกขายพ่อแม่นล่ะเนาะ นึกว่าผู้ใด
เขาขาย เขาขายบักคานี่ด่า
ดา
ขายอะไรยี่สิบอันต้นละยี่สิบบาท
เออเออเขาปลูกไว้งามอยู่เด้ ไปแอบเบิ่งอ่ะมุดหัวเข้าไปแล้วปาน <laughs> เออเพิ่นไปแล้ว
สะสมไปเลยติ เป็นเฮ็ดอาหาร
เออเพิ่นไปเฮ็ดกับข้าว
ปลูกผักเอาเจนิกนะป่ะ
ล่ะผักคือไอ้ไอ้อังเฮ็ดล่ะ
ปลูกใส่กองโฟม
เออใส่กล่องโฟมใส่น้ำแหม กล่องโฟมใส่ใส่น้ำแล้วก็เอาฝา
โอ้ยี่สิบยี่สิบถึงได้แล้วนะ
ไปเกี่ยวหยาหมักปีกไปกินข้าวแลงเฮียนพญวุ้น
เก็บออกไปไว้ที่หนึ่ง
พี่น้องนี่บักผักซี่กำลังขึ้นผักชีลาวรอบที่สองเป็นมาเนี่ยป่าน
อืม
รอบแรกหมดเรียบร้อย
รอบสองแล้วเด่น
เขาปลูกว่าท่านกินเด้บอกให้ เพราะว่ามันบ่
นี่ดี เก็บทีละซ้ำนี้ก็ได้กินได้แบบพริกนี่
บ่พอ บ่พอกิน
ใส่เนี่ยจะใส่เหมือน
พริกจ้าในสวน อืม เขาไปขายตลาดเจ้าถึงใด
หัวคือปั่นไปเหลา
เอามาแต่บ้านหอยเหลาติ
ว่าง
พี่น้อง ผักบัวถอนไปแล้วได้ผักจะงามเลยจ้ะ ผักบัวมัดหอยแล้ว <laughs> แปลงเคิงได้หลายเด้อ อันนี้เหลือผักบุ้ง ผักบัวจ้ะพี่น้อง โอ้ยผู้ใดไม่เห็นผักอันนี้ลม ไก่เตี่ย ไก่หรือหยังนี่ เฮ็ด นี่จ้ะพี่น้องคนใส่ขี้งัวมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยผักเขียวๆงามมากๆขี้งัวสดๆเลยจ้ะเอามาจากขอบกับใส่เลย ผักงามๆเลย
นี่เราเด็ดเอา
เด็ดเอากลับ
มันมีหน่วยอยู่ติ
นี่ตัวน้อยบักหลาย
บ่เข้ามาเบิ่งจักเทื่อขนาดว่ามะละเป็นหน่วย
ดึงออกเลยไม่กิน
คุณแม่นวยมันหลายอยู่แต่แต่ว่ามันบ่ใหญ่
เออ
มะละเป็นหน่วยยังบ่หูเรื่องเลยนี่เขาเก็บไปกินเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยมันงามต้นเลย
เออเออเออมะเขือเทศฮัก
เป็นอย่างลูก
ยายจ๋ายายยายเอ้ย นี่มะเขือเทศงาโอ้ยลูกนึงเน่าแล้วมะเขือเทศเบิ่งปาน
ไม่สูงหรอกว่ากิน
มันทันได้สุกมันเป็นสีตัว
กัน
โอ้ยเน่าไปหน่วยหนึ่งแล้วนี่เด้พี่น้องมะเขือเทศงามๆ
อืมนี่ทงไปง่วน
เอาไปที่ละ เลี้ยงงัว
เอา
ไปเห็นงัวแย่งนะ
ไปลูกเจ็ดสิ
มันบ่มียาดิ
นี่พักหนัง
ผักหยังง่ายนี่ บ่ฮู้คือกันเฮาบ่ได้หว่านเฮาหว่านแต่ผักสลัด
กวางกวางตุ้งสิ
มาถูกเต้
ของแตร่
นี่ชอบเจ้าของตี
เอาสู่มาซองหนึ่งเดียวนึงในป่าน
อืมเอาเงี้ยเขียนจะต้อยใส่หมอเต็มตักมือเขากินเนาะไม่เขียน
มื้อมื้อมื้อใดเฮากิน
เออเห็ดขากินเอามาหมามาใส่ไหม
ไป เออเอาหมูมานำ
เออ
หมูเด้งหมูเด้ง
เอาเอาอันเอานั่นมาใส่หนีเด้อนะ
ส่วนกันกินมาม่า
เออ
เลิกมากก็พากันหิวข้าวเออได้ได้
ต้มกินนั่นไหม ต้มต้นมาหมากินเดี๋ยวเอาผักใส่ไหม
เออ
ไม่พอแสบกินน้ำกัน
เออ มื้อใดมื้อใดเจ้าของว่างมาติล่ะ
คุณพระบุ่งกับมีงามเหมือนกัน
เอาหมดแดงมาใส่หนี
เอาหมดแดงไปใส่ใส่
ฝังห่อลงไปฝังเลย
ไข่งาม
มันว่าเขาฝังห่อ
มันมีน้ำมันมีน้ำมาแล้วติ
เออมันฝังจะมันกักไว้มันว่านั้นไปเปิดทอข่อยมันปลาไหลเปิดแต่ข่อยนี่มันวางฝังคอยข้างฝั่งแม่ก่อน
<laughs>